พี่น้องสวัสดีจ้า นี่แม่หมายอุดรพาพี่น้องมาเลาะป่าจ้าพี่น้อง เลาะป่าหาเห็ดนี่แหละ หาเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังเนาะ ก่อนอื่นแม่หมายอุดรก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง คลิปนี้เก็บเห็ดอยู่เยอรมันเด้อจ้าพี่น้อง มีบางคลิปอยู่ ลูกชายเพิ่นไปเก็บเห็ด เห็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งไทยเฮาก็ได้ เพิ่นส่งมาให้แม่ลงในช่องยูทูบของฉันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่ทุกการรับชม ขอบคุณทุกซับทุกไลค์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า ไปรับชมรับฟังในคลิปจ้า มีแต่เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้องทางนี้ ทางอื่นทางเขาเจ้าเก็บเห็ดเผิ้งหวานเนาะ เห็ดเผิ้งหวาน ซัมเมอร์สไตล์พี่น้อง มันแห้งแล้วจ้า ร้อน มื้อนี้ว่าฝนสิตกว่าซั่น แล้วก็จูงจักรยานมากับกีฬาพี่น้อง ขึ้นมาทางเขานี่แหละ กีฬาย่างบ่ไหวดอกพี่น้อง มันร้อน นี่ก็ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้อย โกโรริงพี่น้อง แห้งพี่น้องเอ้ย ป่าแห้งจ้า มันแดดร้อนหลายเนาะ พุ้นอีกดอกหนึ่ง แม่นบ่ พี่น้อง มาพ้อกล้วยไม้ดินพร้อมจ้าพี่น้อง เจ้าเด้อ นี่จ้า กล้วยไม้ดินพร้อมจ้า พืชสงวนเนาะ บ่เคยเห็นในป่านี่นะพี่น้อง เพิ่งมาเห็นนี่จ้า ป่าเห็ดเผิ้งหวานเฮานี่ งามนะพี่น้องเนาะ กล้วยไม้ดินจ้าพี่น้อง ถ่ายรูปกันเนาะ เบิ่งจ้า กล้วยไม้ดินหลายมากเลยพี่น้องเพีย เกิดเต็มเลยพี่น้อง ฉันบ่เคยเห็นในป่านี่นะ พี่ อีกซุ้มหนึ่ง ฉันเคยเห็นพี่ช่องหนึ่งแล้วเก็บกินพร้อมพี่น้อง เก็บลวกน้ำพริกว่าซั่น เพีย แม่นเบิดพี่น้อง มีแต่กล้วยไม้ดินจ้า เพีย เพียพี่น้อง ป๊าดหลายแท้ ผู้ใดเคยกินก็แนะนำแม่หมายอุดรมาได้เด้อจ้าเด้อ แต่เขาว่ามันเป็นพืชสงวนพี่น้อง เดี๋ยวสิถูกจับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปแม่หมายอุดรแห่งมีแต่คนว่าแม่หมายอุดรเป็นลักผักเพิ่นว่าซั่น เพียพี่น้องเบิ่ง เพียกล้วยไม้ดินเต็มเลยเพีย เพียพี่น้อง ฉันบ่เคยเห็นในป่านี่เนี่ยเพีย มันออกบ้านเฮาก็ดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเนาะ เพียพี่น้อง เพีย เต็มเลยจ้าพี่น้อง อุ้ยผู้ใดเคยกินแนะนำมาได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาเก็บเอาพี่น้อง แต่เห็นพี่ รุ่นพี่ YouTube เนาะช่องหนึ่ง เพิ่นเก็บกินจ้า ทั้งอเมริกาแล้วก็ ทั้งอันเยอรมันนี่เพิ่นบอกว่าพืชสงวนว่าซั่นป่าอุดมบ่อุดมสมบูรณ์มันบ่ขึ้นว่าซั่นพี่น้องเพีย แม่นเบิดเลยพี่น้อง เพีย ดอกกระเจียวดินบ้านเฮาแล้วจ้าพี่น้อง ดอกกระเจียวดินบ้านพุ่นนางอัน ฮ้อนตับแตกเลยพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมาป่าก็ฉีดยาป้องกันบักเห็บเด้อพี่น้องเด้อ ฉีดนำตนนำโตนำเสื้อในเฮานั่นล่ะมาแต่บ้านเลยจ้าพี่น้อง แล้วก็มาขึ้นป่ามาก็มาฉีดนำเสื้อนำผ้าพี่น้อง ซุมนี้ก็เห็ดพิษพี่น้อง เกิดหยังกะด้อแท้บ่เห็ดพิษก็ได้ โพดโพ เห็ดอันนั้นบ่เกิด เห็ดอัน เผิ้งหวานบ่เกิดพี่น้องเพีย โอ้ โชคดีพ้อมาพ้อสะเดาดินพี่เอ้ย กระเจียวดินพี่น้อง อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะจ้า พี่น้องฉันออกมาจากป่าจ้ะ ลมแฮงก็ขี่จักรยานอัน ลอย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 อันเมือบ้านแล้วพี่น้อง สตรอเบอรี่ป่าสุกแล้วพี่น้อง หม่องเก่าเฮาเลย ปีกายนี่ก็ได้ ปีกายนี่กำลังสุกพี่น้อง เขาบอกว่าหอมมากนะจ๊ะ สตรอเบอรี่ป่าพี่น้อง จ้ะ สตรอเบอรี่ป่ากำลังสุก ทางขึ้นพุ้นจ้าจังหลาย มันก็ได้เห็ดน่ะ อันห้าหกดอกอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งหั่น อันเห็ดเผิ้งหวานมันเคยเกิดพี่น้อง ฉันก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่ พุ้นจักรยานพี่น้อง กีฬาก็ยืนง้อยอยู่หั่นจ้ะ สตรอเบอรี่ป่าพี่น้อง งาม เบิ่งดีก่อนพี่น้อง หามีแมงก็สิหว่านใส่ปากจ้ะ หวานหอมพี่น้อง ส้มๆ หวานๆ แซ่บจ้ะ แบบ คิดว่าบ่เกินอาทิตย์หน้า หมากนั่นก็สิสุกพี่น้อง หมากอีหยังเกาะ หมากอันอีหยังเกาะ ภาษา มันหลายชื่อพี่น้อง จะลืม ขอโทษเด้อ ถ่ายรูปพี่น้อง เฮ็ดปกให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เพีย หลายจ้ะ ฉันได้ห้าหกดอกน้อยๆ เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้อยจ้ะ แล้วก็เห็ดเผิ้งเนย อันเห็ดเผิ้งอันโกโรลิงนะจ้ะพี่น้อง อุ้ย เป่าออกร่วงเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยละงึดข่อยหั่นนี่ อ่อนๆ เลยพี่น้อง แซ่บจ้ะ มันหอมหวานตัวพี่น้อง อันเนี้ย ถ้าหม่องใดมันหลายนะพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดชาจ้ะ เอาไปเฮ็ดชาไปกินหน้าหนาวพี่น้อง จักหน่อยฝรั่งเขาเจ้าก็ถือกะต่าน้อยมาเก็บพี่น้อง บักบอมเบียบ่ทันได้สุกจ้ะ แม่หมายอุดรขอบคุณพี่น้องผู้หนึ่งนะจ้ะ เพิ่นคอมเมนต์มา แม่หมายอุดร อันหมากไข่เด่นแบเล่นสมัครดำๆ นะจ้ะ ที่คลิปเห็ดคลิปอันก่อนพุ้นเนาะ มันหลายชื่อพี่น้อง อันนี้ก็คือ เอสแบเรนพี่น้อง ชื่อมันพุ้น แมงอันนี้วื้อๆ อยู่นี่ ตอดนี่ เจ็บเด้พี่น้อง ฝรั่งเขาเอิ้นหมูเกอร์พี่น้อง คันอยู่ 3 ปี หายก็บักเห็บอีกจ้า แซ่บพี่น้อง โอเคจ้ะ ย่างลงไปข้างล่างกัน พี่น้อง ฉันก็ย่างอัน จูงจักรยานเก็บบักสตรอเบอรี่มา มาหันเนาะ มาพ้อเห็ดอันนี้พี่น้อง โอ้ย เห็ดแห้งพี่น้องเอ้ย ขอโทษด้วย ดึงออกมาพี่น้อง เห็ดแห้งจ้า นี่ซุ้มหนึ่งพี่น้อง ซุ้มหนึ่ง แห้งบ่พี่น้อง ถ้ามันบ่งามฉันจะบ่เอาไปไง ถ้ามันบ่งามฉันบ่เอาไปพี่น้อง เมื่อกี้ได้เห็ดอันเผิ้งน้อย แบบนี้แหละจ้า แตกพี่น้อง เป็นหยังมันแห้งเนาะ เห็ดเผิ้งน้อยอันเหลืองๆ จ้าพี่น้อง งามบ่บุล่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเป็นสปอร์แล้ว แม่หมายอุดรขอโทษด้วยจ้าที่ดึงออกมาเบิ่งพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็แม่นจ้า มันเกิดมันแห้งเลยพี่น้อง มันแห้งจ้า นี่เห็นบ่ ได้อยู่จ้า นี่น้อยๆ อ่อนๆ ดอกน้อยๆ เบิ่งดีๆ ก่อน หามันเป็นราไงพี่น้อง กำลังออกหลายจ้า กำลังออกหลายเลย เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้อง ทีละโมเมนต์ นี่ซุ้มหนึ่ง โอ้ บ่แม่นจ้ะ นี่วันนั้นย่างมาพ้อเห็ดไหมพี่น้อง มันก็คงบ่ใหญ่แล้วพี่น้อง เพราะว่ามันเฒ่าแล้ว มันบ่มีฝนนะพี่น้อง เห็นบ่ นี่จ้ะ เห็ดไหม เห็ดไหมจ้ะพี่น้อง มันคงบ่นั่นแล้ว มันจะเกิดหม่องนี้ล่ะ ฉันเคยเห็นเห็ดไหมจ้ะ เห็ดไหมก็คือเกิดช่วงเดือนพฤษภาพี่น้อง แต่มันบ่มีฝนช่วงนั้น เดี๋ยวฉันเบิ่งดีๆ ก่อนพี่น้อง มันสิมีเห็ดอันนั้น เห็ดหยังอันนี้ โรดฟูดโรลลิงพี่น้อง เอา เมือบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง ได้แค่นั้นล่ะ พี่น้อง ย่างมาพ้อดงบัก อันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังก็นอ ภาษาเยอรมันนอพี่น้อง อัน Himbeeren พี่น้อง Himbeeren จ้ะ ถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้อง Himbeeren Brombeeren Heidelbeeren พี่น้อง มีจ้ะ นี่พี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ คันสิเก็บเอาจ้ะพี่น้อง ของป่าเลยจ้ะพี่น้อง อยู่ในป่า พี่น้อง แซ่บคักจ้ะ หวาน สุกแล้ว หวานสุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้ก็ต้นไฟเยอร์บีดพี่น้อง กำลังสิออกดอก กีฬา กีฬาเขาเมีย หมาน้อยกระจอกไปแต่ทางพี่น้อง มันบ่มาหมุนป่านำเฮาเด้ มันย้านบักเห็บหรือเปล่าบ่รู้นะ จ้าพี่น้อง โอเคจ้า อันเก็บให้พี่น้องเบิ่งหอมปากหอมคอนะจ้ะเนาะ ดกคักดกแน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิอ่อนไป เข้าไปเบิ่งเห็ดกันนะจ้าพี่น้อง เพียเต็มเลยพี่น้อง แดงจึ้งครึ่งอยู่พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ งามคักเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพร้อมพี่น้อง สดๆ จากต้นเลยจ้ะ อ้าปากพี่น้องสิ แม่หวานอุดรสิหว่านใส่ปากใส่จ้ะ มันมาหมุนเข้ามากินลำยัน น้ำปักมันพี่น้อง แม่นเบิดพุ้นพี่น้อง ย้อนแสงบ่นอทั้งนี้นอนี่ พี่น้องแม่นเบิดเลยจ้า ทั้งพี้ก็แม่น บางทีถ้าบ่ล้างก็มีแมงแคงพี่น้อง ลองใช้กันนะจ๊ะเนาะ ไปดูนี้
Der Prophet Muhammad
คุยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ